สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปกลยุทธ์การลงทุนโดย Phillip Fund Supermart รายการเอาใจสายชอบฟังที่จะมาอัปเดตภาพรวมตลาดแบบย่อยง่าย พร้อมกลยุทธ์การลงทุนประจำทุกสัปดาห์ โดยในวันนี้ก็จะเป็นสรุปกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะภาพรวมตลาดหุ้นดัชนีหลักๆทั่วโลกยังคงปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันค่ะ จากความกังวลรัสเซียบุกยูเครนและภาวะเงินเฟ้อสูงจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้น กดดันภาพรวมตลาดการลงทุนค่ะ ในขณะที่ประเด็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นของเฟดก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดัน valuation ตลาดหุ้นสหรัฐในระยะกลางถึงยาวค่ะในส่วนของทางด้านตลาดหุ้นจีนสามารถปรับตัวขึ้นได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากมีการเปิดเผยรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ที่ออกมาน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ และทางด้านธนาคารกลางจีนหรือว่า พี บี โอ ซี ได้ระบุว่าจะยังคงให้การสนับสนุนผ่านนโยบายทางการเงินเชิงผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องในปีนี้ค่ะส่วนด้านตลาดน้ำมันค่ะ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ได้พุ่งขึ้นเกือบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเช้าวันอังคารนี้ แต่ระดับที่ เก้าสิบสาม ดอลลาร์ ส่วนราคาทองคำได้ทำจุดสูงสุดใหม่ค่ะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หลังจากที่ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซีย ได้ประกาศรับรองสถานการณ์เป็นรัฐอิสระของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์และลูฮันส์ค่ะ ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสของยูเครน และเป็นพื้นที่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ฝักใฝ่รัสเซียและมีการส่งกำลังการทหารของรัสเซียเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะ ทำให้หลังจากนี้ถ้าหากยูเครนส่งทหารหรือว่าโจมตีเข้ามา จะทำให้เกิดความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นค่ะซึ่งถ้าหากเรามาดูสถิติการปรับตัวลงของตลาดหุ้นในช่วงที่มีการเกิดสงครามในอดีตนะคะ ก็จะพบว่ามันส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาปรับตัวลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันทำการนะคะ แต่หลังจากนั้นก็สามารถปรับตัวขึ้นได้เป็น V-shape ค่ะส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามหลังจากนี้นะคะ ก็คือต้องติดตามว่าคุณปูตินจะสามารถเข้าร่วมการประชุมกับผู้นำชาติอื่นๆ ที่จะจัดขึ้นในปลายสัปดาห์นี้ได้หรือเปล่าค่ะ ถ้าหากเขาสามารถเข้าร่วมได้นะคะ ก็จะเป็นสัญญาณในเชิงบวกค่ะ แต่ว่าถ้าหากรัสเซียนะคะ ไม่มีการเข้าร่วม แล้วก็ไม่มีการเจรจาใดๆ รัสเซียก็อาจจะโดนแซงชั่นได้นะคะ ซึ่งคนที่เจ็บมากที่สุดก็จะเป็นยุโรปค่ะ เนื่องจากยุโรปเนี่ยเขาใช้พลังงานจากก๊าซธรรมชาติในรัสเซียถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งถ้ารัสเซียเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะส่งออกก๊าซธรรมชาติได้ มันก็จะยิ่งทำให้ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะคะ โดนกดดันเรื่องเงินเฟ้อค่ะ จากการขาดแคลนพลังงาน ซึ่งก็จะทำให้กองทุนหุ้นยุโรปโดนกดดันเรื่องต้นทุนด้านพลังงาน แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเงินเฟ้อนะคะ ที่อาจจะสูงขึ้นไปอีก และสุดท้ายก็จะกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ อี ซี บี อาจจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างเลี่ยงไม่ได้ด้วยค่ะ โดยในแง่ของการลงทุนแล้วนะคะ ทางด้านนักวิเคราะห์ฟิลิปก็มองว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็น noise ค่ะ แล้วก็สร้าง short term negative sentiment หรือว่าบรรยากาศเชิงลบในระยะสั้นค่ะ แก่ตลาดสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งก็ปรับตัวลงมาแล้วนะคะ กว่า สอง สัปดาห์ติดต่อกันค่ะ ดังนั้นเลยมองว่าเราควรที่จะใช้จังหวะที่ตลาดปรับตัวลงนี้ในการหาโอกาสเข้าลงทุนค่ะ โดยเรายังคงแนะนำให้สะสมกองทุนนะคะ ในฝั่งเอเชียค่ะ โดยเฉพาะหุ้นจีนกลุ่ม A-share อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะคะ ก็มีมุมมองจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Credit Suisse และ Goldman Sachs ค่ะ ได้ประสานเสียงเชียร์หุ้นจีนตาม BlackRock ค่ะ โดยทางด้าน Credit Suisse นะคะ ก็ได้ปรับมุมมองจาก Underweight ให้เป็น Overweight ค่ะ จากการใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลาย ซึ่งก็ส่งผลให้โมเมนตัมทางเศรษฐกิจจีนจะกลับมาเป็นบวกในอนาคตนะคะ ในขณะที่การเข้มงวดต่อรายอุตสาหกรรม เขามองว่าจะค่อยๆลดลงค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน ส่วนปัจจัยทางด้าน valuation หรือว่าราคาที่เทียบกับศักยภาพนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยบวกหนึ่งที่เขาชื่นชอบค่ะส่วนทางด้าน เอช เอส บี ซี นะคะ มองว่าปัจจุบันนักลงทุนมองหุ้นจีนลบมากเกินไปค่ะ เมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริง แม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนอยู่ แต่ว่าเขาก็มองว่าตลาดเนี่ยมันรับรู้ไปมากแล้วนะคะ โดยมองอัพไซด์จากมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาด A-share ค่ะ ซึ่ง เอช เอส บี ซี เนี่ยเขาก็มองคล้ายกับ Goldman Sachs นะคะ ที่มองขึ้นอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้าน ยู บี เอส เองก็ปรับมุมมองจาก Underweight นะคะ ให้เป็น Overweight ในขณะที่ เจ พี Morgan และ Bank of America ยังคงมุมมองให้เป็นกลางสำหรับตลาดหุ้นจีนค่ะ ส่วนทางด้านนักวิเคราะห์ฟิลิปนะคะ เรายังคงแนะนำกองจีนอย่างต่อเนื่องในส่วนที่เป็น A share ค่ะ ย้ำนะคะ ในส่วนที่เป็น A share ค่ะ เนื่องจากถ้าทางรัฐบาลนะคะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมากลุ่มเมนแลนด์หรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ จะได้รับผลประโยชน์มากกว่ากลุ่ม All Share ค่ะ โดยกองทุนแนะนำก็จะมี เค ที A Share M China และ เค เอฟ ซี Mega ค่ะมาต่อกันที่ตลาดญี่ปุ่นค่ะ เรายังคงมองว่าในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักนี้ ถือเป็นโอกาสที่จะสะสมเพิ่มนะคะ ในกองทุน Asset Plus เอ็น จี เอฟ และ เค ที Japan ค่ะ ส่วนด้านกองทุนหุ้นเวียดนามนะคะ เรามองว่าปัจจุบันราคาเริ่มที่จะตึงๆตัวแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะพักฐานได้ค่ะ โดยสำหรับนักลงทุนที่ถืออยู่แล้วก็ยังสามารถถือต่ออยู่ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากที่จะเข้าใหม่ แนะนำให้รอดัชนีปรับตัวย่อลงมาก่อน ถึงจะค่อยสะสมเพิ่มนะคะ โดยเรามองแนวรับดัชนี วี เอ็น สามสิบ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดในการเข้าสะสมค่ะ ส่วนการลงทุนที่เป็น Thematic และ Sector Fund นะคะ เรายังคงแนะนำในกองทุนกลุ่มแบงก์และ Energy ค่ะ ผ่านกองทุน เค ที Finance และ เค ที Energy ที่มีปัจจัยบวกหนุนอย่างชัดเจนนะคะ ต่อภาวะตลาดปัจจุบัน ดังนั้นถ้าหากมีการปรับตัวย่อลงมาก็สามารถเข้าสะสมเพิ่มได้ค่ะ และอีก sector หนึ่งนะคะที่เรามองว่ามันล้อไปกับธีมการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นั่นก็คือกลุ่มพลังงานสะอาดและ Reopening ค่ะ ที่เริ่มมีระดับราคาที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ โดยกองทุนแนะนำจะเป็นกองทุน พี ซี Green และ Asset Plus Power ที่อยู่ในกลุ่มพลังงานสะอาดค่ะ ส่วน Reopening Theme นะคะ จะเป็นกองทุน เอส ซี บี Travel ค่ะ ที่ลงทุนในกลุ่มสายการบินและธุรกิจสันทนาการค่ะ โดยอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ได้ทำให้ราคาค่าตั๋วต่างๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งส่งผลดีต่อหุ้นต่างๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ ก็เลยส่งผลให้กองทุนทำผลงานได้ดีในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ และสุดท้ายสำหรับธีมการลงทุนและตลาดที่เรายังคงให้ความระมัดระวัง และมีความอ่อนไหวในการปรับฐานลงได้อีก ก็ยังคงเป็นตลาดสหรัฐยุโรปและกลุ่ม Growth Stock นะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม Tech ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าระดับราคาจะปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะแรง แต่เราแนะนำให้รอดูความชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปลงทุนค่ะเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลการลงทุนและคอนเทนต์ดีๆจากทางฟิลิป นักลงทุนและผู้ที่สนใจสามารถติดตามพวกเราได้ตามช่องทางต่างๆดังนี้ค่ะ Facebook Phillip Capital Thailand YouTube ช่อง Phillip Capital Thailand หรือ Add Line Official Account ที่ แอท Phillip Capital ค่ะ หรือถ้าอยากที่จะติดตามเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Phillip Fund Supermart ค่ะ โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือสรุปกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์โดยทีมงานนักวิเคราะห์กองทุนรวม Phillip Fund Supermart ค่ะ ซึ่งเป็นเพียงการเสนอแนะทางเลือกในการลงทุน หากท่านสนใจลงทุนหรือว่ามีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดผู้ดูแลท่าน เพื่อรับการนำเสนอผลิตภัณฑ์การลงทุนนั้นๆ ซึ่งรวมถึงคำอธิบายและความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ อย่าลืมนะคะ ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งการันตีถึงผลการดำเนินงานในอนาคต นักลงทุนที่ดีควรศึกษาหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ